พล่ากุ้งค่ะ วันนี้เราจะทำพล่ากุ้งนะคะ ได้กุ้งตัวโตมา เอามารวน รวนให้สุกนะคะ แต่ว่าไม่ต้องสุกมาก
เอาพอดีเนื้อกุ้งตึง ๆ
เท่านี้ก็พอแล้วค่ะ ต่อไปเรามาเตรียมเครื่องกันเลยนะคะ เริ่มจากหั่นตะไคร้ซอยค่ะ แล้วก็พริกซอย หอมแดงซอย ตามด้วยใบมะกรูดค่ะ เอาไว้โรยหน้า ต่อไปก็มาเด็ดใบสะระแหน่ค่ะ เราจะมาปรุงกันเลยนะคะ เริ่มจากการใส่พริกเผา ใส่น้ำตาลปี๊บ ต่อด้วยน้ำปลา แล้วก็ใส่กะทิลงไปค่ะ คนให้ส่วนผสมเข้ากัน ต่อไปก็บีบมะนาวใส่ค่ะ เพิ่มผงปรุงรสลงไปนิดหน่อยค่ะ ใส่พริกซอยลงไป ตะไคร้ซอย ต่อด้วยหอมแดงซอยค่ะ แล้วก็คนให้เข้ากันนะคะ เสร็จแล้วเรานำไปราดกับกุ้งที่เรารวนไว้ค่ะ คลุกให้เข้ากัน โรยใบสะระแหน่ลงไป แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยค่ะ ตักใส่จานพร้อมเสิร์ฟได้เลย ปิดท้ายด้วยโรยใบมะกรูดซอย เรียบร้อยค่ะ พล่ากุ้ง